เราเปลี่ยนรุ่นครับ กระโดดเข้ามาสู่ในรุ่นของ Pro โฟร์ N A ครับ
Up next is Pro four N A on their second run of today.
หมายเลข หนึ่งสองแปด ครับ หมายเลข หนึ่งสองแปด ฤทธิพรเตียจันพันธ์ครับ My Level ชูประดิษฐ์การาด ecushop นครศรีธรรมราชเด็กคนตายอะ
คนตาย
สิบจุด ศูนย์ศูนย์หกแล้ว
เราเราคนตายอะ
เมื่อสักครู่นี้มีข้อความถามมา พี่ต้นพี่โก้พี่จิมมี่ครับทำไมรถไม่ปล่อยคู่กันไปเลยครับ
ครับ
จะได้รู้ว่าใครเร็วกว่ากันไม่เร็วกว่ากัน อธิบายนิดนึงครับพี่โก้
เอ่อ
ทำไมถึงไม่ปล่อยคู่
ถ้าขึ้นต้นในชื่อรุ่นว่าเป็นโปรเนี่ย ปล่อยคู่ไม่ได้ครับ ปล่อยคู่ไม่ได้ แต่ถ้าเป็นในรุ่นของซูเปอร์เนี่ย สามารถปล่อยคู่ได้ครับอ่ารถมีปัญหาครับ รถมีปัญหา
แล้วทำไมรายการการแข่งขันนี้ถึงไม่ปล่อยรถคู่เพราะอะไรครับ จากอันดับมันแตกต่างยังไงครับ
ไม่ไม่ไม่ก็คืออย่างที่โก้บอกไป ถ้าชื่อรุ่นครับ มันขึ้นด้วยคำว่าโปร
อืม
เราจะปล่อยทีละคัน
อืม
โดยใช้เวลา อี ที ไม่รวม อาร์ ที ก็คือย่อมาจาก Real Action Time
อี ที คือ
Real Action Time แปลจากภาษาอังกฤษก็คือปฏิกิริยาตอบสนองกับสัญญาณไฟเขียว
เซนเซอร์
ใช่ครับ มันจะมีเหลืองอยู่สามเอ่อสองแถว
ชิงไฟ
เหลืองตกลงมาเขียวไม่จำเป็นต้องชิงไฟพร้อมเนี่ยเบิ้ลเครื่องไปแล้วค่อยออก
อืม ครับ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่ารวม อาร์ ที ที่เราแข่งขันกันก็คือ total time เขาเรียกว่า total time ครับ
อือฮึ
total time เนี่ยก็คือเหลืองเหลืองเหลืองเขียวต้องคือเหลืองกับเขียวเราต้องชิงช่วงชิงช่วงวินาทีตรงนั้นให้เร็วที่สุด
อืม ครับ
นะครับเพื่อเพื่อเพื่อจะได้ไม่มีเวลา
อืม
เอ่อเออไม่ใช่ไม่มีเวลาสิเพื่อจะได้ไม่เสียเวลา
อืมอืมอืม
อ่าเพราะ reaction time จะตอบจะตอบสนองกับสัญญาณเวลา อี ที ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น อี ที ตรงนี้การแข่งขันในรายการ SoupedUp เนี่ยเราวัดกันที่ตัวรถ แล้วก็ตัวนักแข่ง
อือฮึ
เราไม่ได้วัดที่ว่าคุณคุณสามารถชิงไฟเร็วกว่า หรือช้ากว่าเราไม่ได้เกี่ยวตรงนี้
เราจะอันดับนะ
ใช่ใช่ครับเราวัดกันที่รถเน้นๆครับรถเน้นๆว่าเร็วขนาดไหนในระยะศูนย์ถึงสี่ร้อยกับอีกสองเมตร
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นในรุ่นโปรครับก็ก็จะวิ่งทีละคันแต่ถ้าเกิดขึ้นชื่อว่าซูเปอร์เนี่ยจะวิ่งคู่ได้ครับถ้าขึ้นชื่อว่าซูเปอร์อารมณ์ง่ายๆอย่างงี้เปรียบเทียบง่ายๆเลยเดี๋ยวท่านงง
ครับ อ่ะยังไงฮะ
ซูเปอร์คือรถบ้าน
อ่ะโอเค
โปรคือรถแข่ง
โอเค
อ่ะแค่นี้จบเลยอ่า
get อ่ะพี่ครับ แล้วซุปเปอร์ขาไก่เนี่ยมันปล่อยคู่หรือปล่อยเดี่ยวครับผม
ซูเปอร์ครับแล้วแต่ท่านจะปากใหญ่ขนาดไหนถ้าท่านอมน่องได้เนี่ยท่านก็ถ้าปากที่เหลือก็อมคู่
อ๋อครับผม ปล่อยคู่ได้
ปล่อยคู่ได้
สวัสดีสมาคมอ่า
ทันตกรรม
ทันตกรรมแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
มหิดลนะครับเป็นหมอฟันจากมหิดลสี่ท่าน
ใช่ครับผม
เป็นสุภาพสตรีสามแล้วก็ผู้ชายหนึ่งเป็นแพทย์หญิง
แพทย์หญิงครับผม
แพทย์หญิงทันตกรรมนะครับก็
แพทย์หญิงแล้วก็อีกอีกหนึ่งท่านนี่เป็นแพทย์ชาย
แพทย์ชายแพทย์ชาย
เพิ่งเลิกกับแฟนด้วยแพทย์ชาย
ชายเหมาสามเลยแพทย์ชายเหมาสาม
เหมาสามครับผมเหมาสาม
ครับผมรายการจริงเหมาสามเลย
แน่นอนทีเดียวนะครับ
ครับ
เสื้อกอมนะครับ ใส่กอมใส่ชาแนลนะครับ
ครับ
ปลอมทั้งคู่นะครับผม
ครับ
ซื้อหน้างานครับผมเมื่อกี้น่ารักน่ารัก
ครับผู้ชายที่ใส่โอนิสกะด้วย
โอนิสกะด้วย
ลายลายโอนิสกะนะครับ
นะครับผม นี่
สวัสดีคุณพี่มาลีนะครับเสื้อชมพูด้วย
สวัสดีพี่มาลีครับผม
นะครับเป็นเจ้าของตลาดอยู่ข้างในจังหวัดบุรีรัมย์ที่ชมพู
ตลาดเจ๊เจ๊เจ๊มาลี
ใจเจมาลีครับ
สวัสดีพี่ผู้ชายด้วยครับถอดหมวกกันน็อกก่อนครับพี่ชมการแข่งขัน
ผมผมฮะทรงกลาครอบพี่ผู้ชาย
อ๋อนั้นผมเขานะครับ
ครับผม
นี่นะครับผม่
นี ยิบ
นี่
หัวเราะอะไรครับพี่
ขำอะไรครับเพื่อนเล่นเหรอครับผม
ไม่ใช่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 
อะไรอะไรเราอะไร
คนดูมึงจะไปทักกับเพื่อนเล่นได้ไงล่ะ
อะไร อะไรผมเนี่ยวัยรุ่นเมืองกาญนะเอาไหม
มึงทักใครมึงเล่นตัวนี้สิ
ไม่กล้าเล่น
ตัวฮูดเมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้นี่มีหนวดด้วย
ครับ
มาแล้วครับอันดับ
Pro โฟร์ N A ล่าสุดนะ Final นะครับ
ครับผม
ยังไม่จบนะ เก้าจุดแปดสองหนึ่ง อันนั้นที่หนึ่งเบญจรงค์ชมายกุล
อืม
อาจูนาออนิกนี่ สิบจุดสองหกสาม อ่ะเอกรัตน์เศรษฐพัฒน์นี่ สิบจุดสามศูนย์สอง อัตคุณโคจรวิสารนี่ สิบจุดสามสามห้า
ครับ
ฤทธิพรเตียจันพันธ์นี่ สิบจุดแปดศูนย์หก
ในอันดับหกครับ
วิจารณ์วงไพบูลย์ สิบจุดเก้าห้าหก ครับ
และสุดท้าย
รเด่นเศรษฐพานิชครับในรันแรก สิบเอ็ดจุดห้าสามหก
อุณหภูมิสัมผัสที่สนามแห่งนี้อยู่ที่เท่าไหร่ครับคุณจิมมี่ประมาณคร่าวๆดู
เจ็ดหมื่น
อุณหภูมิโอ้ตายแล้วไม่น่าส่งไปเลย ดูกันหน่อยดีกว่าข้อความ เอส ครับที่ สี่หกสี่สองห้าห้า ครับ พี่โก้ช่วยพาไปภาษาญี่ปุ่นหน่อยพี่เพื่อนผมเพิ่งมาจากญี่ปุ่นครับผมเดี๋ยวจัดให้ครับ เอาถ้วยมาฝากเด็กหงให้ได้ครับผมแปดแล้วจากน้าหนุนขอบคุณน้าหนุนด้วยนะครับที่ส่งกำลังใจให้กับพวกเรา ประกาศให้หน่อยครับบางบอลกลุ่มนิเวศรัฐเลสซิ่ง ไปกับเด็กหรือไปกับใครครับผมขอบคุณมากฮะ ทำไมพี่พิธีกรสามคนฮาจังเลยครับ ถ้าไม่ฮาเราคงทำกันไม่ได้
<laughs> ครับ
ครับผม โอ้มีหลายคนนะครับ แน่น่ารักมากขอบคุณนะครับส่งเสียงเชียร์ให้กับพวกเรานะครับมาเป็นกำลังใจกันนะครับก็ส่งข้อความมาได้ครับ สี่หกสี่สองห้าห้าห้าฮะ โอ้ฟังเสียงเครื่องยนต์ครับพี่จิมมี่
ครับผม
นี่เราอยู่ในห้องกระจกยังได้ยินเลยนะ
คันนี้เป็นเครื่อง
เครื่อง
เครื่อง เค ยี่สิบหก
โอ้
ครับผม
เว้นวรรคนานนานน้องน้องลุ้นลุ้นอยู่
ไม่ผมพยายามหาดูว่ารถเบอร์อะไร
อ๋อ
อ่า หนึ่งเจ็ดแปด เค ยี่สิบหก สามร้อยเก้าสิบม้า
ถ้าเกิดรู้จักกันลดได้ไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยได้นิดหน่อย
อ่านิดหน่อย
ถือว่าไม่ได้บอกผ่านละ
ครับผม
ครับ
ครับ
โอ้ยยังมีครับนี่ฮะก็เบิร์นเอาออกไปครับโอ้โห สนุกแล้วครับงานนี้
ส่วน Track A นะฮะ เบอร์ สามสิบเอ็ด เอกรัตน์เศรษฐพัฒน์ เครื่อง เค ยี่สิบเจ็ด
อืม
สามร้อยเก้าสิบม้าเหมือนกัน
ครับผม เอกรัตน์เศรษฐพัฒน์เนี่ยเข้ามาด้วยเวลา สิบจุดสี่ห้าศูนย์
ครับ แต่รันแรกของเขาเมื่อกี้นี้ สิบจุดสามศูนย์สอง
ถือว่าเร็วนะ
ครับผม
เอ๊ะเหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลัง ไปแล้วครับ
This is this is their second run for Pro four N A class.
ปรับเข้าไปครับมาดูครับใน track A สิบจุดเท่าไหร่เดี๋ยวดูก่อนนะเวลา
สิบจุดสองแปดเจ็ด
ใน track B สิบจุดหนึ่งสามศูนย์ครับอย่างที่คุณโก้ได้บรรยายไปได้บอกไปว่าสนามนี้เนี่ยแม้กระทั่งขันรถน้ำที่บริเวณล้อในการ burnout เนี่ยยังต้องเป็นขันกลางจะไม่มีการนำอุปกรณ์หรือภาชนะที่นำของเหลวเข้ามาในสนามเพิ่มเติมได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นขัน official
ไม่สามารถเอาขันตัวเองมาได้นะฮะ
ไม่มีครับผม
ต้องใช้ขัน Official เท่านั้น
ขัน official เป็นขันสีฟูขันสีฟ้าครับผม
แทรกหน่อยทันไหม
ได้ดิ
โปรทักครับ หนึ่งห้าศูนย์ ตอนนี้เร็วสุดอย่างไม่เป็นทางการในรันที่สองแล้วก็ backup ได้ด้วยที่ แปดจุดแปดศูนย์ห้า นะครับ อันดับสองในรุ่น Pro Truck อย่างไม่เป็นทางการคือหนุ่ยเป๋อสุพรรณ แปดจุดแปดเก้าสี่ backup ได้ครับ
ครับ
อนุพงษ์เปลี่ยนสีไพศาลเทอร์โบเอสสระบุรี
อืม
ตอนนี้ backup ได้เช่นเดียวกันที่ แปดจุดแปดเก้าเก้า ครับ
ครับ
สาวิตเตียพิทักษ์ศิลป์ backup เหมือนกันที่ เก้าจุดศูนย์สามหนึ่ง
ได้ครับ
เป็นเอกเพลงวันครับ backup ได้ด้วยที่ เก้าจุดเก้าหกสาม ตอนนี้น่าสนุกที่สามคันบนนี่แหละครับน่าสนุกที่สุด
ในหัวแถวเนี่ยน่าสนใจนะครับ มีหนึ่งข้อความครับที่สี่หกสี่สองห้าห้าพี่ครับผมมาคลองห้าไม่เห็นมีรถวิ่งเลยพี่เคลียร์กับน้องเลย
แข่งบุรีรัมย์ฮะ
ครับผม
ครับ
เอางี้น้อง
ตั้งสติก่อนสตาร์ทน้อง
น้องจอดรถที่คลองห้า
ครับ
แล้วมึงโบกแท็กซี่เลย
มาบุรีรัมย์
มามาไปนี่ก่อนเลย
ไม่ไร
หมอชิด
อ่า
หาเจ๊เกียวก่อน
อ่า
เจ๊เกียวแล้วเดี๋ยวมานี่ต่อ
อ่าตังเยอะนั่ง วี ไอ พี ตังน้อยโหดมาเลย
ครับผมสบายสบาย
ครับผม
เมื่อกี้มีข้อมูลจากไทย live stream นะครับ
ครับ
ผู้ที่ดู live stream อยู่ณตอนนี้ อันดับหนึ่งเมืองไทย
ครับ
อันดับสอง ยู เอส เอ
ยู เอส เอ
ครับ อันดับสามมาเล
มาเลย
อันดับสี่ลาว
อันดับห้า
อันดับห้าญี่ปุ่น
อันดับหกโรฮิงญาตอนนี้ก็ดูอยู่
ครับครับ
ครับผม
ดู track A กันก่อนระเบิดปุ้งปังมาเชียว
จุดมาเลยครับ
สิบจุดเจ็ดเก้าศูนย์ ครับ track A สิบจุดเจ็ดเก้าศูนย์ และเด่นเศรษฐพานิช track B สิบจุดห้าสองสอง ครับ track B สิบจุดห้าสองสอง ครับพี่ครับผมเห็นรถคันเล็กนิดเดียวเขาเอามาใส่ได้เยอะจัง
อืม
อ๋อตลกนะครับเราตลกนะครับตลกนะครับส่งกันเยอะครับตลกแบบนี้ต้องส่งกันเยอะครับ
ม้า ม้าเนี่ยใส่ได้ตามพวกเจาะช่องก็ได้ครับช่องประตูได้ครับผม
ครับหลังทีวี
หลายทีวี
ตู้ลำโพง
ได้หมดครับผม
ได้ครับคนละมาครับ
เป็นคนละมาครับอันนั้นยาเสพติดไม่ดีนะฮะ
ครับผม ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
อีกหนึ่งคันที่มีวิลลี่ครับคุณโก้
คันนี้แม็กอินทอสครับ ได้ไหม
ไม่ใช่
ได้ไหม
คนละ wheelie
วิลลี่นี่แปลว่าล้อ วิลลี่
อ่า
ใช่ป่ะพี่จิมมี่วิลลี่แปลว่าอะไร
ก็ได้ไหมล่ะได้ป่ะ
วิลลี่เพราะว่าเอ่อที่กันยกล้ออ่า
อ้าว
ไม่ใช่ wheelie เฉยๆไม่ใช่ต้อง wheelie bar กันยกล้อถ้า wheelie เฉยๆในแม็กอินทอส
Wheelie Bar แปลว่าผับของวิลลี่
อันนี้ก็ได้
อันนี้ได้เนี่ยเขาได้กันหมดแล้วเหลือพี่จิมมี่แล้ว
อ่ะครับ เออ
สำหรับผู้ที่มาดูครั้งแรกเนี่ย
ผมมันแถมไปแน่น
<laughs> wheelie wheelie bar นี่คืออะไรทำไม
เลยเว้ย
วิลลี่
ต้องมีรถขับหน้าทำไมต้องมี wheelie bar นี่รถ
อ่ะ
เออ
มันไม่ได้ยกล้อเหมือนขับหลังไหมอ่ะ
อ่ะ อ่ะ รถขับหลังถ้ามี wheelie bar คือการหน้ายกแต่ถ้ารถขับหน้ามี
อืม
wheelie bar เนี่ยเขาไม่ได้กลัวยกแต่เขากลัวโช้คมันยืดเกินครับ
คือ อ๋
อ๋อ
เออเวลารถขับเคลื่อนล้อหน้าออกตัวเนี่ยครับโช้คมันจะยืด
อ
ครับครับ
ถูกไหมพอยืดสูงๆมากๆเนี่ย
อืม
ล้อหน้ามันจะฟรีทิ้ง
ครับ
อืม
พอมันฟรีทิ้งเนี่ย มันก็วิ่งเวลาไม่ดีแต่ถ้ามีตัวหลังกดเนี่ย
ครับ
ยืดไม่เยอะแล้วตะกุยไปอ่
อ๋อ
นี่ไงไปแล้ว
า
โอ้โห
ครับ
สองไม่ดีสองไม่ดีสำลักสะอึกอึกใหญ่
ไปแล้วครับไปแล้ว อ่ะมาดู
สามพอได้
ไหวเปล่า ไหวเปล่า
เบญจรงค์ชมัยกุลปอนเทคปอนเทคปอนเทคโอ้สิบจุดศูนย์หกเก้าครับ
ทำไม เออ โอ้
สิบจุดศูนย์หกเก้า
ความเร็วสองร้อยสิบแปดกิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ
ต่อกันที่ wheelie นิดนึง
ครับ
wheelie bar ท่านผู้ชมครับที่อยู่ในสนามแล้วก็สตรีมมิ่ง
ครับ
อืม
รถที่มี wheelie bar เนี่ย คือล้อสเก็ตอะเอาง่ายๆนะล้อสเก็ตบอร์ดเนี่ยที่มันอยู่หลังรถเนี่ยที่ยืดๆออกมาเนี่ย
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
มันไม่สามารถที่จะแตะพื้นผิว track ได้นะครับ
อ๋อ
คือคือรถเรามีสี่ล้อ
ครับผม
wheelie bar เนี่ยแล้วแต่ทำบางคนมีหนึ่ง
ครับอาจารย์
wheel บางคนมีสอง
อืม
wheel ก็คือสองล้อ
อืม
ครับ
ไอ้ wheelie bar เนี่ยมันไม่สามารถที่จะตั้งอยู่บนพื้นตลอดไม่ได้
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตั้งอยู่บนพื้นเท่ากับรถคันนั้นมีหกล้อนะครับ
ผิดกติกาเลยครับ
ผิดกติกาของ drag นะครับเพราะฉะนั้นล้อที่เป็น wheelie bar เนี่ย
ต้องลอยขึ้นมา
จะต้องลอยขึ้นมาลอยขนาดไหนถึงจะเหมาะสม
ลอยห้าร้อยคูณห้าร้อยได้ไหม
ห้าร้อยคูณไม่ก็ไม่ได้อีกอ่าไม่ได้อีกเดี๋ยวถ้าโดนมาหน้ามืดอีกครับ
ไม่ได้อีก ครับผม ลอยต้องลอยขนาดไหนมีกำหนดไหม
มันอยู่ที่รถ setup ของแต่ละคัน
อืม
เขาจะมี setup ส่วนตัวท่านผู้ชมสังเกตเขาจะมีตลับเมตร
อ่ะ
เดินวัดตลอด
เออเออเออผม
ลมยางเปลี่ยนมันก็สูงลมยางร้อนเนี่ยมันจะสูงลมยางเย็นเนี่ยมันจะต่ำลงเพราะแน่ตอน
อืม อ่า
burn เนี่ยคนที่เป็น service ที่วัด wheelie bar เนี่ยเขาต้องวัดตลอด
ครับ
ให้ได้ค่าที่เหมาะสม
ครับ
สูงไปฟรีทิ้งเยอะจะมี ต่ำไป กดวิ่งไม่ได้อีกกลายเป็นตัวถ่วงอีก
ครับ
ครับแค่นี้
Uh, up next, Super four two Drive.
เยี่ยว
Super four two wheel drive. This will be their second run of the day.
อ่ะเดี๋ยวชี้แจงนิดนึงคุณโก้เชิญฮะยังไงฮะ
แก้ไขนะครับเมื่อกี้เราประกาศผิด ถ้าไม่สามารถ backup เวลาตัวเองได้เนี่ยเราจะใช้เวลาที่เขาวิ่งที่ช้าที่สุดนะครับ
ครับ
สมมติว่ารอบแรกวิ่งสิบเอ็ดรอบสองวิ่งแปด
ครับ ครับ
ไม่ได้ใช้แปดใช้สิบเอ็ดนะครับ
อ๋อถ้าสมมติรอบสามเรา
เอ่อ
back up แปดไม่ได้ ภายในเจ็ดเปอร์เซ็นต์เราใช้สิบเอ็ด
อ่า
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ เดี๋ยวก่อนนะครับหยุดก่อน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  คันนี้ซิลเวียมี The First ครับ จาก World Technical นากาโอกะ S Car The First Slide
ไขข้อข้องใจให้
ว่า
สแมัแจ๊ะคืออะไร
คืออะไร
สแมัแจ๊ะนี่เป็นภาษาเหนือ
เหรอ
แปลว่านิสัยไม่ดีเด็กเกเร
มันอยู่โคราชนะ
อ๋อ
คุณผู้ชมส่งมา
อ๋อเหรอ
นี่ฮะสแมัแจ๊ะ
ใช่เปล่า
สแมัแจ๊ะเป็นภาษาเหนือคือนิสัยไม่ดีจากเด็กเหนืออีอีอาอาอูอาอาอา เนี่ยเขามีส่งมาบอก
กูว่าไม่ใช่เด็กส่งอ่ะ
ครับ
เอาละ
นี่ไงสแมัแจ๊ะแปลว่าภาษาเหนือคือนิสัยไม่ดีจากเด็กเหนือครับ
นี่ไง นี่นะ
อีอี
อีอีอาอา อา
หัวเราะอย่างเดียว
อา
ไม่ใช่แล้ว
อืมดี
แล้วเปรียบดวบอะครับเปรียบดวบภาษา
เปียบดวบมันจะเหมือนกับบวบเอ๋ง
ครับครับยังไง
ครับผมมันมันจะแบบปวดร้าวแล้วจิกหมอน
อ๋อ
อันนี้คือบวบเอ๋ง
อ๋อบบเองนะบนแล้วจิกหมอน
ครับผม ใช่ใช่ใช่
<coughs> มะเร็งไม่ใช่แมลงที่นี่เยอะเกินนะหายใจเข้าแมลงเข้าตัวเบลอคันคอชิบหายเลย
น้องคนเมื่อกี้ที่ไปคลองห้า
อ่าฮะ
พี่ต้นมิโก้ครับหมอชิดไปไงครับขึ้นซ้ายหรือขวาดีจากคลองห้า
บอกมันนะ
เออบอกว่า
กลับบ้านนะ
กลับบ้านนะ
อาบน้ำ
อาบน้ำ
น้ำเย็นๆเลยนะ
น้ำเย็นเลย
น้ำเย็นๆเลย
แล้ว
อาบเสร็จ
อาบเสร็จ
ทาแป้งอ่ะ
ทาเอาทาแป้งด้วย
ทาแป้งเย็นๆอ่ะ
โรยตัวโรยตัว
โรยตัวให้ชื่นใจเลยนะ
น้องถามว่าพี่โรยตัวนี้ต้องเรียกคอมมานโดป่ะครับอ๋อไม่ต้องครับอ๋อโอเคครับผม
ไม่ต้องโรยแป้งโรยแป้ง โรยทั่วตัว
ครับผม
พอสดชื่นเรียบร้อย
แล้วเป็นไงครับ
กินข้าวให้อิ่ม
กินอิ่มแล้วเดี๋ยวไปหมอชิด
เจอพ่อเจอแม่
เจอพ่อกับแม่ด้วย
ยกมือไหว้
สวัสดีพ่อกับแม่ผมไปหมอชิดก่อน
อ่าแล้วพอเสร็จเรียบร้อยนะ
ยังไง
กั้นใจ
ขั้นใจ
จับปลั๊กไฟแม่งเลยเด็กคนนี้
<laughs> มึงให้คนน้องไปตายเหรอไอ้บ้า
ก็ถามแต่ละอย่าง
เออไปหมอชิดได้ไง
ยู เอส เอ ดูบ้างเป็นอันดับสองคนให้เสียงอังกฤษมากขึ้นไหมครับ
ไม่ต้องครับ
ไม่ต้องครับเพราะว่าเราพูดได้แค่นี้ครับขอบคุณมากขอบคุณมากนะครับ
ครับผม ใช่ถูกต้อง ครับผมขอบคุณฮะ
ขอบคุณด้วยยู เอส เอ
เดี๋ยวทีมงานจดมาเลยศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด หนึ่งเดี๋ยวติดต่อกลับไปเขามาภาคปีหน้า
เขาว่าเขาว่าปีหน้า
ล้อเล่นล้อเล่นคือถ้าเรา ยู เอส เอ มากไปเนี่ยอรรถรสมันก็จะเสีย
เดี๋ยวคน ใช่ก็จะมีแบ่งกัน
ครับครับ พอยพอยของเราคืออยากให้ให้ให้คนไทย
ครับ
นะครับเข้าใจเดี๋ยว
ให้เขารู้ให้ทางต่างประเทศรู้ข้อมูลนิดหน่อยๆ
ครับครับแล้วเดี๋ยวปีหน้าเนี่ยถ้าเขามา
นะฮะ ครับผม
คงจะต้องเป็นสองภาษาละเป็น
ครับ
ผมจะมอบเอ่อรางวัลให้กับน้องคนนี้ครับ
switching ครับ
พี่ต้นมิโก้พี่จิมมี่ครับ
ฮะ
ครับ
บุรีรัมย์นี่อยู่จังหวัดอะไรครับพี่
บุรีรัมย์อยู่จังหวัดจันทบุรีครับ ไอ้บ้ามึงใช้สมองอะไรคิด
<laughs>
บุรีรัมย์อยู่จังหวัดไหน
ไม่รู้ว่าเดี๋ยวน้องส่งมาที่บ้า
เขาอาจจะเป็นเด็กนอกเพิ่งมาหรือเปล่าเขา
อ๋อเออ
มึงเลยปทุมเลยปทุมไปสามร้อยโลมึงเลี้ยวซ้ายถึงเลย
ไม่รู้
โปสปีดไทยแลนด์แหลงจังเลยครับพี่
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับผม พี่ผมเอาสามล้อไปวิ่ง open ด้วยได้ป่ะครับ ได้ไหมครับพี่พี่ครับสามล้อวิ่ง open
เอาที่น้องสบายใจครับ
เอาแล้วแต่มึงเลยครับผมแล้วเดี๋ยวมาเคลียร์พี่
ครับ อ่ะเข้าสู่การแข่งขันกันหน่อย
ครับผม
ซีเวสสิบสามครับจากชัยวัฒน์สมสวย burnout ใหม่ครับในสนามอนุญาตเนื่องจากเมื่อสักครู่ที่ track มีปัญหา เครื่องยนต์ เอส อาร์ ยี่สิบ Modify เต็มพิกัดครับ รูปนี้ล้อดุ้งนะครับ
ไม่มีไม่มี super slow super slow โดยแมนนี่ละมัน
อ๋อเห็นมันแกว่งอยู่หน่อยล้อดุ้งนิด
นี่นี่ export ออกมาเป็น หนึ่งพันแปดสิบ Full High Def นี่ความคมชัดระดับ
เออ
สี่ เค
สี่ เค
ความคมชัดมากกว่า เอช ดี ถึง สี่ เท่า
ทีวีที่บ้านทุกคนตอนนี้ไม่มีใครมี สี่ เค เลย
แต่กูก็เขาก็วัดเอ่อเรียกว่าอะไรขายขายของไปก่อน
เออขายของไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอ
ใช่ใช่
ที่บ้านผมที่บ้านผมผมดมดมสามเคอยู่
ขอบคุณนะขอบคุณนะ อ๋อครับ
โอ้
ไป มาแมลงบินว่อนเลย หลายหลายคนถามว่าพี่ต้นพี่โก้ครับน้ำยาโค้ชแท็กนี่ของอะไรออได้ครับน้อง
ครับ
<laughs> ดำทีเดียวครับผมเราโรย
นี่ครับชัยวัฒน์สวยโอ้เครื่องแตกหยุดเลยหยุด
ไป ยาวไป หยุดหยุด
หยุดหยุด โอ้เช็ค track เลยครับ
โอ้ยวิ่งไปรถดับเพลิงเลยครับผม
งานใหญ่แล้ว สิบจุดเจ็ดแปดสอง ครับเต็มเครื่อง
ไปครับใน track เองมีปัญหาแล้วครับ นองครับผม
โอ้ชัยวัฒน์ครับท่านผู้ชมดูพร้อมกันครับ
เดี๋ยวดู replay ครับตรงนี้
ท่านผู้ชมดูตามโก้กับต้นและพี่เจมี่นะครับในในจอ
ครับ
แอล อี ดี ตรงนี้ยังสวยอยู่ครับควันควันที่ออกจากล้อนี่คือสีซุ้มนะครับ
นี่ยังได้อยู่
อ่า
แล้วดูใต้ท้องตอนนี้ครับดูใต้ท้องตอนนี้เรียบร้อยครับนี่ระเบิดแล้วครับ
มาแล้วครับ
ระเบิดแล้วครับ
โอ้วิ่งรถฝนหลวงเลยนะครับผม
ผมเดาว่าระเบิดตรงนี้เนี่ยผมเดาว่าน่าจะเป็น เกียร์นะ
ครับ
ผมเดาว่าน่าจะเป็นเกียร์ครับ
ยาวเลย
เนี่ยครับ
แล้วลูดยาวถึง finish เลยฮะ
อืมมันไม่น่าใช่ควันที่เป็นควัน burnout ที่อยู่ในรถนะครับอ่ะเดี๋ยวขัดเวลา